ปัญหาเรื่องความร้อนของ D-max Common Rail ที่เราเจอกันอยู่นะครับ การแก้อาการของเขาก็คือบางคนก็อาจจะเป็นเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นมีเนียม บางคนก็อาจจะใช้พัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้า นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีอีกหนึ่งอย่างเลยที่เขานิยมเปลี่ยนกันก็คือ วาล์วน้ำ นะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาบอกก็คือสำหรับใครที่ มองหาอยู่เนาะแล้วยังไม่รู้ว่า จะไปใช้วาล์วน้ำตัวไหนที่มีองศาต่ำกว่านะครับ วันนี้เราก็เลยมาแนะนำให้เลยว่า ต้องใช้เป็นตัวนี้อะไรอย่างนี้เนาะเผื่อใครที่หาอยู่จะได้ ไปถูกทางเลยนะครับ ไม่ต้องไป งมอยู่นะครับ เรามาเริ่มกันที่เดิมๆของเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูเลย ถ้าเดิมๆเนี่ย องศาของเขาที่เขาให้มาก็คือ85 องศานะครับ แล้ว 85 องศาดูตรงไหนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ85 องศาก็คือตรงนี้นะฮะ เห็นไหมนี่ตอนนี้ภาพจะอาจจะกลับนิดนึง เฮ้ย ภาพจะไม่กลับแต่ภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับ 85 องศาก็คือดูจากตรงนี้เนาะ มันจะบอกไว้เลยว่า 85 C อันนี้คือเดิมๆเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงใครอยากได้น้อยกว่านี้ มันก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตระกูลอีซูอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเบอร์แท้เลยนะครับ เผื่อจะไปหาดูจะได้ ดูได้ถนัดนี่นะครับ นี่คือเบอร์ของมันนะครับ แล้วตัวนี้ให้มาที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ให้มาที่ 82 องศานะครับ ตรงนี้ 82 องศา ก็ จะเปิดเร็วกว่ากันอีกประมาณ 3 องศาเนาะ แต่ทีนี้บางคนก็ยังบอกเฮ้ยพี่ มันอยากได้เย็นกว่านี้อีกนะครับ อยากเย็นกว่านี้เราก็ พามาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นของมิซู ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยที่ผม อันนี้อยู่ก็คือหมายว่าเราก็ศึกษาดูเนาะ เราก็ไปดูตาม ที่ต่างๆมาเขาบอกว่าเป็นตัววาล์วน้ำแต่งแต่ที่ไหนได้ พอมา จับได้ทีหลังก็คือ ไปเอาของมิซูมานะครับ ผมให้ดูเลยนี่เบอร์ของมันนะครับ เป็นของมิซูนะครับ เป็นตระกูลพวก ตัวปาเจโร่นะครับจำได้น่าจะเป็นตัว V6 นะครับนี่ดูเบอร์ไปแล้วกันนะครับ ถ้าตัวเนี้ยคือทุกอย่างอ่ะมันเท่ากับ D-Max หมดเลยนะครับ ความโตเท่า นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะตูดมันจะยาวกว่าเดิมนิดนึง นะครับ ตัวเนี้ยเวลาใส่ต้องระวังบางทีมันจะชอบ ไปติดกับไอ้ตรงข้างล่างมัน เดี๋ยวถ้าเวลาเปิดมาปุ๊บมันจะมีหลุมกลมๆเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่นะครับ นะฮะ ตัวเนี้ยเห็นไหม มันให้มาที่ 76 องศาเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเปิดเร็วจัดๆเลยก็แนะนำเป็น ตัวนี้ก็ได้ นะครับ ก็คือเวลาลงหย่อนลงไปข้างใต้ก็ แนะนำให้แต่งตรงนี้นิดนึง เพราะว่าไอ้ที่ผมใช้อยู่บางทีตัว U1 เนี่ย เวลานั้นไอ้วาล์วตรงเนี้ยมันชอบไปติดตรงหลุมข้างล่างนะครับ จะทำให้วาล์วน้ำติดได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็แค่มาแนะนำเรื่องวาล์วน้ำสำหรับใครที่ มองหาอยู่ก็แนะนำ เลยนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผมสำหรับเรื่องความร้อนนะครับ ขอบคุณมากครับ ใครเห็นว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็ รบกวนกดติดตามให้นิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ